บ้านหนองทองหมู่ที่ 1 ตำบลหนองทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร มีระยะทางห่างจากอำเภอไทรงามไปทางทิศตะวันออกประมาณ 25 กิโลเมตร บ้านหนองทองมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปี คนเก่าคนแก่ที่นี่เล่าว่า บรรพบุรุษอยู่กันมาตั้งแต่สมัยไทยรบกับพม่า บ้านหนองทองจึงเป็นหมู่บ้านที่มีความเก่าแก่ในตำบลหนองทอง โดยมีนายบุญรอดช่อชั้นเป็นกำนันคนปัจจุบัน ศาลปู่มั่นปู่คงคู่บ้าน สืบสานประเพณีแห่พระ มีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ เศรษฐกิจเฟื่องฟู เชิดชูคุณธรรม น้อมนำความสามัคคี นี่คือคำขวัญประจำหมู่บ้าน ซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนในชุมชน ศาลปู่มั่นปู่คง เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของคนในชุมชน และเป็นแหล่งกำเนิดของกฎกติกาต่างๆในชุมชนด้วย ซึ่งหมู่บ้านมีประเพณีสักการะในทุกปี หลวงพ่อโตเป็นพระคู่บ้านหนองทอง ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่หลอมรวมใจของคนที่นี่ หากใครประสงค์จะเข้ารับราชการเลื่อนยศเลื่อนขั้น รับรองไม่ผิดหวัง ประเพณีแห่พระ ซึ่งจัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี เพื่อให้คนในชุมชนได้พบปะกันและรักษาประเพณีอันดีงามของหมู่บ้านเอาไว้ บ้านหนองทองเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี 2554 ระดับพออยู่พอกิน และเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินด้วย โดยมีระดับความสุขมวลรวมอยู่ที่ 4.6 คะแนน ความเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆมากมาย ดังนี้ ด้านการลดรายจ่าย กิจกรรมที่ครัวเรือนได้ทำคือ ทำสวนครัว ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองทุกครัวเรือน โดยมีจุดเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวตัวอย่าง คือบ้านนายถวัลย์เปรมอ่อน ซึ่งถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้คนที่สนใจ มีการเลี้ยงปลาดุกในโอ่งเพื่อไว้รับประทาน เป็นการลดรายจ่ายอีกอย่างหนึ่งด้วย ด้านการเพิ่มรายได้ ครัวเรือนมีอาชีพเสริม แม้ชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่จากการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ครัวเรือนมีอาชีพเสริมโดยการรวมกลุ่ม เช่น กลุ่มผู้เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง โดยนายอดุลน่วมวงศ์ประธานกลุ่ม สามารถผลิตอาหารไก่เพื่อเป็นการลดรายจ่ายอีกด้วย กลุ่มน้ำพริกแกงบ้านหนองทอง เป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ทำให้สมาชิกมีรายได้จากอาชีพเสริมเป็นรูปธรรม โดยวัตถุดิบที่ใช้คือผลผลิตต่างๆในชุมชน มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาให้เด็กนักเรียนและผู้สนใจศึกษาหาความรู้ ด้านการประหยัด ครัวเรือนมีการออมเงิน โดยเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ร้านค้าชุมชน โดยใช้เงินทุนในชุมชน ก่อให้เกิดทุนหมุนเวียนในชุมชน ตัวอย่างเช่น กลุ่มร้านค้าชุมชน สามารถจัดสรรผลกำไรซื้อที่ดินเป็นของหมู่บ้าน ใช้เป็นสถานที่ตั้งร้านค้าชุมชน ที่คัดเมล็ดพันธุ์ ลานตากข้าว และช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆในชุมชน ด้านการเรียนรู้ ชุมชนมีการสืบทอดและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีปราชญ์ชาวบ้านด้านต่างๆ เช่น ปราชญ์บายศรี ปราชญ์จักสาน เป็นต้น ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน หมู่บ้านมีบ่อเลี้ยงปลาและป่าชุมชนของหมู่บ้าน บริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการ มีกฎกติกาในการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างยั่งยืน มีการรณรงค์ปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ ทำให้สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านร่มรื่นน่าอยู่ ด้านการเอื้ออารีต่อกัน หมู่บ้านอยู่อาศัยกันแบบญาติพี่น้อง มีการบริหารจัดการในรูปแบบคุ้มบ้าน รวม 11 คุ้ม มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการแบ่งปันให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ ที่สำคัญ ชาวบ้านรู้รักสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกันในทุกๆด้าน ความเป็นประชาธิปไตย หมู่บ้านยึดถือเสียงส่วนใหญ่ แต่ไม่ละเลยเสียงส่วนน้อย ซึ่งเป็นหลักการของประชาธิปไตย ทุกคนยึดถือกติกาที่กำหนดร่วมกัน ตัวอย่างเช่น การนำแผนชุมชนที่ได้จากการประชาคมหมู่บ้าน ไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน นำไปสู่ประพฤติตนตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยั่งยืน
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง